ครับ นี่คือราคาควายวันนี้นะครับนะ ราคาตัวไม่ถึงหมื่น นะครับนะ อ่า เมื่อถึงยามความจำเป็นมาก็ต้องขายครับ นี่คือในเรื่องของคลิปวันนี้คือราคาควายวันนี้ เพื่อที่จะให้ อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี และ อ่า ใครอยากจะรู้ราคาควายที่ฟาร์มของบุญส่งครับนะ อ่า ก็เพราะความจำเป็นนะครับนะ ก็ต้องขายครับ อ่าเพราะว่าเราเลี้ยงมาเราก็หวังพึ่งในเรื่องของ อ่าเศรษฐกิจหรือค่าใช้จ่ายนะครับนะ ซึ่งเป็นในเรื่องของ การยังชีพครับ นี่คือในเรื่องของ อ่า เขาเรียกเรียกว่า อ่า เราไม่ยึดมั่นถือมั่นครับนะ เรา อ่าเลี้ยงมาเราก็จำเป็นเราก็ต้องขายครับนะ เพราะว่า อ่า มันยังไง เพราะว่าการยังชีพการอยู่กินมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายครับนะ นี่คือราคาควายวันนี้ครับนะ ที่ลุงบุญส่ง อ่าพยายามให้ รู้ความเคลื่อนไหวของ ฟาร์มของลุงบุญส่งครับ อ่าลุงบุญส่งก็จะ พยายามสื่อสารให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานได้รับรู้ว่าราคาเคลื่อนไหวเป็นยังไง นะครับนะ นี่ก็คือในเรื่องของ อวิธีการของลุงบุญส่งเพื่อความอยู่รอดของชีวิตครับ ในเรื่องของ อ่าการทำอาชีพฟาร์มควายนะครับ เพราะว่าก็ต้องมีในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของ เขาเรียกว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นครับ นะในเรื่องของ อ่าเราทำอาชีพโดยซื่อสัตย์สุจริตเราก็จำเป็นที่จะต้อง อ่ามีการ เขาเรียกว่าซื้อขายจำหน่ายในเรื่องของ อ่า ลูกควายนะครับนะแต่เราก็ต้องพยายามพัฒนาลูกควายของเราให้มีเขาเรียกว่าคุณภาพมากขึ้นครับ อ่าลุงบุญส่งก็ฝากเป็นในเรื่องของคติธรรมเอาไว้ว่า อ่า ทุกอย่างในโลกนี้ก็มีแต่ความว่างครับนะไม่ยึดมั่นถือมั่นใช้สุญญตาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะมาเป็นเครื่อง ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตครับเพื่อให้ที่จะให้เรื่องของ โลภะ โทสะโมหะนะครับนะ ให้หดหายไปนะครับนะวันละเล็กละน้อยหรือในที่สุดครับเพื่อบรรลุถึง นิพพานอรหันต์ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ลงยูทูบไม่ลง
ฮะ
ลงยูทูบไหมครับ
ลงลงลง